แลงครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมบรรยากาศตอนเย็นๆนะพี่น้องครับตอนเย็นประมาณ หกโมงเย็นนะครับผมหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ทักทายพี่น้องนะครับ วันนี้ บรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมที่เข้ามาครับผมวันนี้ไลฟ์สดนะพี่น้องไลฟ์สดทักทายพี่น้องครับผมเว้านัวหัวม่วนครับผมพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับอ่า เราเราได้ไลฟ์สดทางกลุ่มปิดหมื่นพลังใจนะครับผมสนับสนุนอ่า สมทบเพื่อเพชรลำเพลินเราพี่น้องครับหมู่ไปไสกันหมดสจ ก็อยู่สำนักงานแหน่เดินทางกลับบ้านแหน่แล้วก็ไปเฮ็ดธุระแหน่นะครับผมส่วนศักดิ์ก็อยู่สำนักงาน สวัสดีพี่น้องสิบเอ็ดท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องได้หยังกินข้าวแลงน้อทางบ้าน ครูนุ่นแต๊ดๆๆกลับบ้านบ่บ่ครับอยู่นี่แหละครับ น้องเป็นอ่าอยู่ในห้องนะครับ เข้ามาพี่น้องเข้ามาเข้ามาเข้ามาครับผม ทักทายพูดคุยครับผมเว้านัวหัวม่วนครับผม วันนี้ทักทายเลยนะพี่น้อง ต่างขายบัตรไปพร้อมพี่น้องครับบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดครับผม วันที่ยี่สิบนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านมานะชัยนะครับอีพ่อเราครับพี่น้องฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วบัตรละหนึ่งร้อยเก้าคะแนนเช่นเดิมพี่น้องครับ เสี่ยวสจไปไสอันเพิ่นไปไสบุครับน่าจะอยู่ในห้องเดี๋ยวจักหน่อยซักสิไปอ่า ลากแขนเพิ่นออกมา พ่อเสี่ยว เอ้า นั่นจั่งใดจะเอาแมวเข้าห้องน้ำนำ
ของแท้อยู่แล้วครับ
โอ้แย่อยู่แนวนี้ เห็นว่าบ่ปากอ้ายนี้ก็อยากอยู่เดะเดะแฟน <laughs> ทักทายกันเข้ามาครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับพี่น้องเหงาพี่น้องมีมีหมู่อยู่ก็ส่วนมากหมู่ผู้ชายก็เพิ่นก็กลับบ้านเบิดเนาะครับเหลือพ่อเสี่ยว นะครับเหลือน้องๆทีมแดนเซอร์เหลือครูนุ่นนะครับแล้วก็ น้องๆบางส่วนที่อยู่บ้านสามหลังนะครับ ครับ แมวเพิ่นร้องหากันพี่น้องได้ยินเสียงดังเบิดคืน บางเที่ยก็กัดกันแหน่บางเที่ยก็ร้องหาอิหยังบุ แมวก็ได้ <laughs> สวัสดีพี่น้องยี่สิบสี่ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายกันเข้ามาพี่น้อง ยุงก็หลายหลายพี่น้องยามแลงได้หยังกินข้าวกันน้อครับทางบ้าน ครับผม สวัสดีพี่น้องยี่สิบเจ็ดท่านนะครับกับอีกห้ากดห้าไลค์พี่น้องอย่าลืมติดกดติดตามกด Subscribe นำแหน่เด้อ อุ๊ยผมคือคันๆเนาะยุงกัดเนี่ย ยุงหลาย รู้สึกว่าคือคันๆจั่งใดวะ ครับผมมาแล้วพี่น้องไปทาแป้งมาว่าหั้น ยุงกัด ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้อง ครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาครับผม วันนี้ไลฟ์สดเล่นทักทายพี่น้องนะครับ หลังจากที่บ่ได้ไลฟ์เล่นบ่ไลฟ์ทักทายพี่น้องหลายมื้อครับ อู้ยยุง ตียุงก่อน เดี๋ยวเอิ้นพ่อเสี่ยวก่อนพี่น้อง อิหยัง ยุ่งลาวยุ่งไทย สวัสดีครับพี่น้องทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องนำแหน่พี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดนี้เอ้ยวันที่ยี่สิบนี้พี่พี่น้องตรงกับวันเสาร์ นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของอ่าผู้ใหญ่บ้านมานะชัยนะครับผม หรืออีพ่อผู้ใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วบัตรละหนึ่งร้อยเก้าคะแนนนะครับพี่น้อง โอนไปบัญชีกสิกรไทยหนึ่งหนึ่งห้าสามห้าแปดห้าแปดแปดแปดครับผม อภิรดียุบลเนานะครับ พี่น้องเสียไปใส่เบิดเนาะ
ว่า เออ ว่าจะไหน ไหนที่หนาต้องที่ เออ ที่มาละมิดหลังหลังหลังที่จัง
ยุ่งหลายหลายพี่น้อง
มันไม่ได้แย่งกัน โอ้ย จะมาเมื่อไหร่ มันไม่ได้แจกมา แต่คือว่า มีให้เห็นมาที่เราที่หาไป มันมีเซอร์ไพรส์ ไล่หาอะไรไปบอกไม่ไปบอกว่ามันไหลอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ปิดลงไปข้ามนึงไปปิดใหม่ แล้วก็อัน ไปเรื่องนี้ก็คือยายนั่นก็ว่า เฮ็ดใหม่ก็ได้แค่นั้นเนาะยายแต่ว่ายายข่อยไลฟ์สดอยู่ข่อยเห็นอยู่นะ แต่มันเหมือน
สวัสดีพี่น้องสี่สิบท่านครับ
ไลฟ์สด เข้าใจบ่
สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแลงยังน้อทางบ้านนะครับ ได้หยังกินข้าวแลงน้อพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมงแลงแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ เวลามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว แกหน่อยแกงช้า
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
มาถามผู้ใดนะว่าเขาบอกผู้ใดไม่มาจากไหน
ขอบคุณพี่ชาญวิทย์นะครับ
น่ารักมากนางอะ
วิสุวงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณเด้อครับผมที่เข้ามาเบิ่ง
บอกบอกไปว่าเราชื่อ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เหงาแหน่ก็บ่มีหมู่แหน่นะพี่น้องเพิ่นกลับบ้านเดินทางกลับบ้านเบิด ส่วนผมก็เฝ้าสำนักงานก่อนนะครับ <laughs>
เวลาคุยกับตอนนั้นเวลาเห็นกับเจอเอ้าโตว่างในหันไงโทรศัพท์ มึงไปไหนอะ เนี่ยมันก็ได้คอรอ
เดี๋ยวผมสิลงขึ้นใหม่เด้อพี่น้อง บ่เห็นคอมเมนต์